ครับ วันนี้เฮามาสิกขาภาษาล้านนากั๋นต่อนะครับ ด้วยก๋านอ่านจากค่าวหงส์หินตี้เปิ้นเขียนมาเมื่อปี๋ 2468 นะครับ ก็ 100 ปี๋ตี้ผ่านมาเนี่ยครับ แต่ก็อย่างว่านะ ค่าวหงส์หินมันเป๋นค่าวโบราณนะครับ <laughs> เปิ้นเขียนมา 300-400 ปี๋แล้วนะครับ หันก่อ เขียนไว้ในใบลานนะ หันก่อ กว่าจะมาเป๋นค่าวจาวบ้านได้ก็ โอ้ สมัยมีปั๊บสา 250 ปี๋ตี้ลงมาเนี่ยนะครับ หันก่อ เจ้าหลวงลำปางเปิ้นก็หื้อพญาโลมาวิสัย พญาพรหมนะครับ ชำระออกมานะครับ ออกมาเป๋นค่าวจาวบ้าน เป๋นฉบับนึ่งของลำปางนะครับ หันก่อ อันแถมฉบับนึ่งก็เป๋นอันของฉบับของเจียงใหม่นะครับ หันก่อ เจ้าสุริยวงศ์เปิ้นก็เหมือนกั๋นนะครับ เปิ้นก็คัดลอกมาจากใบลานนั่นละ <laughs> ลงมาปั๊บสาเนี่ย หันก่อ มันก็เป๋นอันฉบับของเจียงใหม่แถมฉบับนึ่งนะครับ อันตี้ผมอ่านทุกวันทุกวันนี่มันเป๋นแถมฉบับนึ่งนะครับ หันก่อ ตี้อันบ่ฮู้มาจากวัดวาไหนนะครับ หันก่อ เปิ้นก็อันคัดลอกมา มันมาเหมือนกั๋นนะครับ เอามาลงอันปั๊บสาเมื่อ 2468 100 ปี๋ตี้ผ่านมาได้ หันก่อ แต่ก็ยังว่ามันก็จะเป๋นอันลักษณะก๋านเขียนแบบก๋างเก่าก๋างใหม่สักหน่อยนะ หันก่อ กึ่งเก่ากึ่งใหม่ <laughs> ก็ผสมปนเปกั๋นไปนะครับ หันก่อ ครับ วันนี้เฮามาต่อเลยนะครับ วันนี้ครับ ครับ ต๋อนก่อนก็อัน กำมารน้อยเปิ้นก็เอาแม่เฒ่า <laughs> พระชนนี เกาะก้องนะครับ เกาะหลัง <laughs> หลังหงส์ผามาแล้วนะครับ หันก่อ ก็มา บินมาละ บินมาละ หันก่อ แล้วก็มาเถิงเนี่ย มาเถิง ยักษ์ตวยตันฮู้ฮ้อง <laughs> ยักษ์ก็ไล่มาแล้ว จะเอาแม่นาย จะเอาแม่อันนายไปไหน ยับมาตั้ง <laughs> 20 ปี๋แล้ว มาเฝ้าตูบ <laughs> เอาละ วันนี้มาต่อนะครับ หันก่อ เป๋นโกลาหล เป๋นโกลาหล มืดมัว ทั่วต๊อง มืดมัวทั่วต๊อง อากาศห้อง อากาศห้อง ปายบนนะครับ ปายบน พ่องได้นะ พ่องได้ พ่องได้ หมดหน้านี้แล้วนะครับ ไปทางหน้าแล้วครับ พ่องได้ พ่องได้ ไม้ค้อน <laughs> ไม้ค้อน อันก้อนดิน ก้อนดิน สับสน สับสน เป่าเปิบยนต์ เป่าเปิบยนต์ ตวยเอาแม่เฒ่า ไปจ้วยเอาแม่เฒ่านะ ไล่กั๋นนะ ส่วนเจ้ากุมาร กุมมารนะ อันนี้กุมมารละ <laughs> ส่วนเจ้ากุมมารนะครับ ส่วนเจ้ากุมมารนะครับ กุมมาร <laughs> กู้เตื้อมันกุมารนะ <laughs> โพธิสัตว์เจ้า โพธิสัตว์เจ้า เอา นี่ อันนี้ตั๋ว อัน ตั๋วยะนะครับ ตั๋วยะ ตั๋วยะ หรือตั๋วยะนะครับ หันก่อ ยะ หันก่อ อันนี้ไม้เก๋ อันนี้ตั๋วจะ หันก่อ อันนี้ตั๋วยะ อันนี้หางยะ หันก่อ มันไม้ไก๋บาลีนะครับ หันก่อ กะตั๋วยะนี่มันเป๋นอันตั๋วสะกดของตั๋วกะนี่นะ ก็กั๋นนะ ก็กั๋น หันก่อ ไอ้ตั๋ว อันไม้ของตั๋วจะ ตั๋วจะอยู่ตรงนี้นี่ ไม้เก๋ ตั๋วยะ ไม้ไก๋นะ หันก่อ กั๋นไจนะครับ หันก่อ กั๋นไจ กั๋นไจ อ่านว่ากั๋นไจนะครับ หันก่อ อันนี้เปิ้นมีละห้าม ไอ้ตั๋วยะตั๋วนี้ละ กั๋นไจดีนะ กู้ฮัก <laughs> กู้ฮักนะครับ กู้ฮัก ฟัน ฟันพัดผาย เหมือนยักษ์มันตวยมาก็เอามีด กั๋นไจดี วาดไปวาดมาน่ะ ฟันพัดผายอะ <laughs> ฟันพัดผาย ปิ้นไปปิ้นมาพัดผาย พัดผายอะ ล้ม <laughs> ล้ม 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 <laughs> ล้มต๋ายนะ ล้มนะ มันน่าจะเอาลอลิงเขียนนะ ละลอลิง ล้มต๋าย พวกยักษ์ หันก่อ ล้มต๋ายพวกยักษ์ ตกจากนะครับ ตกจาก ตกจาก ตกจากห้อง ห้องปายบนนะครับ หันก่อ ศพซากยักษ์ ศพซากยักษ์ ตกลงเหมือนฝนนะครับ เหมือนฝน บ่อาจทานทน ดาบติ๊บ ดาบติ๊บเทียน เทียนกล้า ฟันกำแลที ฟันกำแลที ตกหงายแผ่หน้า เถิงทา เถิงพระสุธา เถิงพระสุธา เถิงพระสุธาอันบ่น้อย <laughs> บ่น้อย อันนี้มันไม้อัน ไม้ก๋างบนมันหายไปหน่อย บ่น้อยนะ ก็บ่น้อย พวกป่วย ป่วยเจ็บนะครับ พวกป่วยเจ็บ โอเคนะครับ พวกป่วยเจ็บ พวกป่วยเจ็บนะครับ ไปนะ พวกป่วยเจ็บไป ประมาณ ประมาณหลายร้อยนะครับ หลายร้อย ปอเปิบ ปออันเสี้ยง ปอ บ่ใจ้เปิบ ปอเกือบ อันนี้มันตั๋วกะ อันนี้มันตั๋วปะ หันก่อ เนี่ยตั๋วปะ หันก่อ อันนี้ตั๋วกะ หันก่อ มันต่ำลงมาน้อยเดียวเลยนะ ตั๋วกะ ปอเกือบ เกิบ ปอเกือบเสี้ยงนะ เกือบนะครับ เกือบ ปอเกือบเสี้ยง ผีมารนะครับ ผีมาร บ่แป๊อ่านนับ บ่แป๊อ่านนับ <laughs> มันนับบ่เป๋นละ มันต๋ายบึกๆ อะ ซากศพพหาร ซากศพพหาร เหาะวิ่งซาน ไอ้ยักษ์หมู่ตี้เหลือก็เหาะวิ่งซานขึ้นมา เตื่อมเข้า เติม เติมหรือเตื่อมนั่นแหละ มันถ้าเป๋น <laughs> ไตลื้อไตยองมันเติมเนี่ย มันเติมนะ เติม เติมเข้า <laughs> เติมเข้า อันถ้าเป๋นไตยวน เตื่อมเข้า <laughs> โอเคนะครับ เอาไตยวนนะครับ เตียมเหมือนแมง <laughs> เตียมเหมือนแมง เตียมเหมือนแมงมายนะครับ แมงมาย บินก๋าย บินก๋าย แต่เตียมเหมือนแมงมาย บินก๋าย แมงเม่า แมงมายน่ะ บินก๋ายมาเข้า มาเข้า ก๋องอัคคี <laughs> ก๋องอัคคีนั่นน่ะ <laughs> ก๋องอัคคี ก๋องไฟน่ะ ก๋องอัคคีไฟ ก๋องอัคคีไฟนะ ไฟวู่ วู่ร้อน <laughs> วู่ฮ้อนนะครับ วู่ฮ้อน <laughs> ปอหมด ปอหมดตังเมือง <laughs> เมือง ปอหมดตังเมือง บ่ได้สะต๊อน บ่ได้สะต๊อน กับปอก กับปอกพ่าย คืนเมือ คืนเมือ <laughs> บุรุษ บุรุษหมู่ยักษ์ อันป้อจายหมู่ยักษ์น่ะ บุรุษ บ่เศษ บ่เศษ บ่เศษหล่อเหลือ <laughs> มันบ่ค้างแล้ว บ่หล่อเหลือ บ่เศษหล่อเหลือ จาดเจื้อ วงเครือ วงเครือนะครับ <laughs> ผีดิบ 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 จาดเจื้อวงเครือผีดิบ ผีดิบตี้หั้นนะครับ ตี้หั้น <laughs> ใผฮู้ไหน เออ หมู่ ยังมีแถมอันยักษ์นะ ใผฮู้ไหน ยังมีอยู่ตี้หลงเหลือนะ ใผฮู้ไหน วิ่งไป เออ ใผฮู้ไหนก็วิ่งเข้าไป เออ ตี้หั้น เออ ตี้หั้น วิ่งเข้าไปหานั่นน่ะ ตี้เปิ้นฮบกั๋นน่ะ กับมารน้อยเปิ้นสู้ อันสู้กับมารน้อย ยักษ์ตังโขงน่ะ เถิงเติงตัน เออ เถิงเติงตัน หน่อไท้ เออ เถิงเติงตันกับหน่อไท้กับเข้าตะลุม เข้าตะลุมบอน เออ เข้าตะลุมบอน บ่ได้เศษไว้ เออ บ่ได้เศษไว้ก็ บ่ฮู้ว่ามันมีเศษละ <laughs> ม้วยหมดเสี้ยง ม้วยหมดเสี้ยง ต๋ายวาย ต๋ายวาย อันนี้หยัง ตั๋วกะ อันนี้ อันไม้โก๋กับละโฮงนะ อันนั้นมันคล้ายๆ กั๋นละ อันคะ อ่านว่าคะนะครับ ตั๋วกะละโฮงอ่านเป๋นตั๋วคอนะ คะสัตว์หน่อ คะสัตว์หน่อ หน่อเนื้อนะครับ หน่อเนื้อ ก็จักนะครับ ก็จัก ก็จักหงส์นะครับ ก็จักหงส์ หงส์ ก็จักหงส์นะครับ จักหงส์ ก็จักหงส์ผายนะครับ จักหงส์ผาย <laughs> มันบ่เหลือแล้วก็จักหงส์ผาย ก๋าย หมดแล้วโล ก๋ายกิรีนะครับ มันกะลีนะ มันก็เป๋นกิรีนะ กิรี เขาหลวงครอบขั้น เขาหลวงครอบขั้นนะครับ ซ้ำว่านะครับ ซ้ำว่ามีแถม <laughs> ยังมีแถมอยู่ <laughs> ยังมีแถมหน้อย <laughs> ยักษ์ตั๋วนึ่งอั้น เออ ยังมาค้างตั๋วนะ ยักษ์ตั๋วนึ่งอั้น <laughs> ฤทธีแรง <laughs> ฤทธีแฮง ฤทธีแฮง อย่างอันตั๋วละเนี่ยเนาะ ตั๋วละตี้มันเขียนเป๋นอัน อันนี้มันเป๋นอันบาลีเนาะครับ บาลีต้องอ่านเป๋นตั๋วละนะครับ อันนี้ตั๋วละตั๋วนี้อ่านเป๋นตั๋วฮอนะครับ <laughs> บางทีพวกเอาละลงเขียน เออ เอาละ เอาละ ผสมกั๋นไปหมด ฤทธีแฮง ใหญ่ยศ ใหญ่ยศ กิ๋นกุญจะลอ กุญจะลอน <laughs> กุญจะลอน กุญชรนั่นน่ะ กุญจรนั่นน่ะ กุญจะลอนน่ะ กุญจะลอน <laughs> กุญจรนั่นน่ะ กิ๋นกุญจะลอนน่ะ กุญจ๊างน่ะ กุญจ๊าง บ่แห้งเหือดงดนะ บ่แห้งเหือดงด วันนึ่งได้ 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 วันนึ่งได้นะครับ นึ่งได้ วันนึ่งได้ วันนึ่งได้ปามานะครับ มา โอ้ย มาเป๋นตั๋ว เป๋นตั๋วนะ หันก่อ กิ๋นจ๊างอะ ยักษ์ตั๋วเนี้ย ตั๋วนึ่ง ตั๋วนึ่งนะ ในนี้นึ่งเป๋นมิตร มิตร ตั๋วนึ่งเป๋นมิตร ก็ตั๋วนึ่งเป๋นมิตรก็กิ๋นวันละตั๋วนั่นแหละ หันก่อ เซาะเลี้ยง เซาะเลี้ยงอัตตานะ เซาะเลี้ยงอัตตา เซาะเลี้ยงอัตตานะครับ หันพระโปธานะครับ โปแล้วก็ทา หันพระโปธา หน่อ เหาะ เหาะ <laughs> ดูดิ เหาะ เหาะมา ฮอด ฮอดหั้นน่ะ ลอดหั้นเนี่ย อ่านเป๋นฮอดนะครับ <laughs> ความจริงมันต้องเอาละ รอเรือเขียนแล้วก็ หันก่อ เอามาเถิงฮอดหั้นนะครับ หันก่อ ก๋ำลังพอง ก๋ำลังพอง ก๋ำลังพองกิ๋น ก๋ำลังพองกิ๋น ก๋ำลังมันกิ๋นจ๊างน่ะ บ่ได้อดกั้น กิ๋นบ่ได้อดกั้นอะ เป๋นนี่ เป๋นนี่ เป๋นนิราลัน เป๋นนิราลัน บ่ยั้งนะครับ บ่ยั้ง กันหัน กันหัน หันกำมันอัน กำมันน้อยเหาะผ่านหัวมา เอาละ เอาละ หงส์หิน หงส์หิน กันหันหงส์หิน ก็สวะ ก็สวะนะครับ สวะซากจ๊าง สวะซากจ๊าง รถเห็นไหมเนาะ เหาะ เหาะวิ่ง วิ่งขึ้น เหาะวิ่งขึ้นมาจูเนาะ มาจู อันนี้หยัง กว่าฮ้อง เอิ้น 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 กว่า เอิ้นกล่าวฮ้อง เอิ้นกล่าวฮ้อง <laughs> ว่าจาติศัตรู <laughs> ว่าจาติศัตรู มาข้ามหัวกู <laughs> บินข้ามหัวกู บ่ดูต๋าหน้า <laughs> เนี่ย แล้วโขดไว้ เปิ้นบินข้ามหัวมาแล้ว <laughs> จัก จับเอาตั๋ว ลงมา ลงมา ลาบซ่า <laughs> จะเอาลงมาลาบซ่า เอาละ โอ้ อันยักษ์ตั๋วนี้นักแก่มึงเว้ย นะ ลาบซ่า โอ้ กับกุน กับพุนจา กับเป๋นอาหารนั่นนะ พุนจา กับพุนจา เนื้อจ๊าง <laughs> กับพุนจาก็กิ๋นกับจ๊างนะ <laughs> มันลาบกิ๋นกับจ๊าง โอ้ อันนี้ยักษ์ตั๋วนี้มันแน่บ้างเว้ย ก็รีบ ก็ฮีบนะครับ ก็ฮีบ ก็ฮีบเหาะต๋าม <laughs> เหาะขึ้นไปแล้ว บ่ได้ลังเรือ บ่ได้ บ่ใจ้ลัง บ่ใจ้ลอลัง มันลอลัง บ่ใจ้ลอลัง มันต้องเอารอเรือ ละรอเรือเขียนเนาะ ลอลังนะครับ เถิงตี้ เถิงตี้หั้น หงส์อินทร์ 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 เจ้าเอาดาบติ๊บ เจ้าเอาดาบติ๊บ ฟันคอปุดสิน <laughs> เพราะว่ามันสินนะ สินเปียงนะ <laughs> จันคอปุด ปุดจ๋นสินเปียง อันไอ้ตี้กระดูกคอนะ มันจ๋นบ่มีคอนะ <laughs> สินนะก็สิน ส่วนเจ้ากุมาร อันนี้เพ่ก็ อันนี้เนี่ย ส่วนเจ้ากุมารก็ปาแม่เฒ่า เรียบร้อยแล้ว ตัดคอยักษ์แล้วหมดแล้วนะ หมดตึงโขงแล้ว ไอ้ยักษ์ตั๋วสุดท้ายก็เรียบร้อยไปแล้ว ตัดสิน จัดคอปุดไปละ เหาะซานมาบ่ยั้ง เอาเหาะไปเลยทีละ โอ้ เดาละ เอาละ เอาตึกตึกหน่อยนี่นะ เหาะซานไปบ่ยั้งนี่แล้วก็มา ครับ เฮาไปดูอันตี้ปริวรรตไว้นะครับ ปริวรรตเป๋นอัน เป๋นภาษาล้านนา สำเนียง สำเนียงไตยวนนะครับ ไตยวน ไตยวนเจียงใหม่ ต๋ามตี้ผมอู้อวบๆ เนี่ย หันก่อ อ่านไปแล้วอ่านมานะ ถ้าสมมุติไปเถิงอันตี้มีจุดเอง อ่านเสียงโทพิเศษโทเมืองนะครับ ได้ <laughs> บ่ใจ้ได้นะ <laughs> ได้อะ แล้วอ่านเจ้า อย่างนะ ท่านจะได้อ่าน จะได้อันสำเนียงของไตยวนเจียงใหม่ไปเลยนะครับ หันก่อ เอาละ เป๋นโกลาหล มืดมัว ตั๋วตาง หันก่อ ตั๋ว หันก่อ ตั๋วนี่เสียงโทนะครับ ตั๋วตาง อากาศห้อง หันก่อ เสียงโทพิเศษโทเมือง ปายบน <laughs> ปายบน หันก่อ พ่องได้ไม้ค้อน ก้อน ก้อนนี่มันเสียงโทพิเศษโทเมืองนะ ก้อน จุดนะครับ ก้อนดินสับสน ป่าวเปิบยนต์ ตวยเอาแม่เฒ่า โอ้ ยักษ์ตวยมาละ ส่วนเจ้ากุมารโพธิสัตว์เจ้า เอากั๋นใจ๋ดี กู้ฮัก <laughs> ฟันผัดผาย ล้มต๋ายพวกยักษ์ <laughs> ก็เอาผัดผาย ฟันผัดผายก็วาดไปวาดมาน่ะ เอากั๋นไกรวาดไปวาดมา ตกจากห้องป๋ายบน มันตกลงมาลงดินบุ๊กบักบุ๊กบัก ศพซากยักษ์ตกลงเหมือนฝน <laughs> พูดว่าเหมือนฝนไม่ได้ ตกปุ๊กปั๊กปุ๊กปั๊กนะ หันก่อ บ่อาจทานทน ดาบติ๊บเทียนกล้า หันก่อ กล้าอย่างเงี้ย มันต้องไปกล้านะครับ หันก่อ กล้า โอเค แล้วก็มันเป๋นอันสำเนียงของไตยวน บ่ต้องไปลั่นลิ้นนะครับ ฟันกำและที ตกหงายแผ่นหน้า เถิงพระสุธาบ่น้อย พวกป่วยเจ็บไป <laughs> ประมาณหลายร้อย ปอเกือบเสี้ยงผีมาร หมู่เจ็บไปก็ยังก็มี มันบ่แป๊อ่านนับ มันนับบ่แป๊นะ นับบ่แป๊อ่านนับ ซากศพพหาร เหาะวิ่งซาน ขึ้นมาเติมเข้า เตียบ เตียบเหมือนแมงมาย เตียบหรือเปรียบนะ หันก่อ เตียบ เตียบ เปรียบเทียบอะ เทียบอะ เตียบ หันก่อ เตียบเหมือนแมงมาย บินก๋ายมาเข้า ก๋องอาคีไฟ ก็อัคคีไฟนั่นแหละ ก๋องอา เปิ้นเขียนเป๋นอาคี ก๋องอาคีไฟ โวหารนะครับ หันก่อ ปอหมดตังเมือง บ่ได้สะต๊าน กลับปอกพ่ายคืนเมือ บุรุษหมู่ยักษ์ บ่เศษหล่อเหลือ จาดเจื้อวงเครือ ผีดิบตี้หั้น ใผฮู้ไหน วิ่งไปตี้หั้น เถิงเติงตันหน่อไท้ ก็ตะลุมบอน บ่ได้เสร็จไว้ ม้วยมอดเสี้ยงต๋ายวาย ฆ่าสัตว์หน่อเนื้อ ก็จักหงผาย ก๋ายกิรี เข้าหลวงขอบขั้น ซ้ำว่ามีแถม ยักษ์ตั๋วนึ่งอั้น ฤทธีแฮงใหญ่ยศ เฮ้อ ยังเหลือตั๋วอยู่ <laughs> กิ๋นกุญจะลอน <laughs> กุญจะลอน <laughs> กุญ อัน กุญจรนั่นน่ะ เปิ้นอ่านเป๋นกุญจะลอน กุญจะลอน <laughs> บ่แห้งเหือดงด <laughs> วันนึ่งได้ปามา ตั๋วนึ่งเป๋นมิตรนะ ตั๋วนึ่งเป๋นมิตรหรือเป๋นนิดนั่นน่ะ เออ แม่ ตั๋วนึ่งได้เป๋นนิดดีกว่านะ เป๋นมิตร <laughs> เซาะเลี้ยง เซาะเลี้ยง เออ มันเป๋นมิตร เป๋นนิดดีกว่าเนาะ อ๋อ เป๋นนิดดีกว่านะครับ <laughs> โทษที เป๋นนิดแล้วก็นิด นิจจะ นิจจะ เอามันงามๆ นะ ตั๋วนึ่งเป๋นนิด เออ วันละตั๋ว วันละตั๋ว เซาะเลี้ยงอัตตา หันพระโปธาเหาะมาฮอดหั้น เออ ก๋ำลังพองกิ๋น บ่ได้อดกั้น เป๋นนิลาลัน <laughs> นิลาลัน เป๋นนิรันดร์นั่นน่ะ เป๋นนิลาลัน <laughs> บ่ยั้ง เออ กันหันหงส์หิน ก็สวะซากจ๊าง เออ เหาะวิ่งขึ้นมาโจ เอิ้นกล่าวฮ้อง ว่า จาติศัตรู มาข้ามหัวกู บ่ดูต๋าหน้า จักจับเอาตั๋ว จักจับเอาตั๋วลงมาลาบซ่า <laughs> จะกิ๋นลาบซ่ากับจ๊าง <laughs> กับพุนจาเนื้อจ๊าง <laughs> เฮากิ๋นกับจ๊าง <laughs> ลาย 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 พุนจาเนื้อจ๊างนะครับ ก็ฮีบเหาะต๋าม บ่ได้รอล้าง เถิงตี้หั้น หงส์อินทร์ <laughs> หงส์พระอินทร์ต๋าเอาอันเสกมาหื้อน่ะ <laughs> เจ้าเอาดาบติ๊บ เจ้ากับกุมารน้อยนะ เจ้าเอาดาบติ๊บฟันคอปุดสิน <laughs> ปุดสินก็หมายว่าคอมันปุด สินเปียงกับบ่านั่นน่ะ <laughs> ตกต๋ายเหนือดิน บ่ตันตอบเจ้า <laughs> บ่ตันได้อู้สักอย่าง <laughs> ส่วนเจ้ากุมาร ส่วนเจ้ากุมารก็ปาแม่เฒ่าเหาะซานมาบ่ยั้ง มันหมดแล้วนะครับ ก็เหาะไปเรื่อยๆ แล้วเนี่ย เหาะไปเรื่อยๆ นะ ก็มา <laughs> เอาละ อันได้แม่มันเป๋นจะใดมั่วเนาะ โอ้ เรื่องราวมันจะเป๋นจะใดต่อไป เอาไปต่อกั๋นต๋อนหน้านะครับ ต๋อนนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ